Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ทุบตีร่างกายจนอยู่มือ 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 27 แต่ข้าพเจ้าก็ทุบตีร่างกายให้มันแข็งจนอยู่มือ เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้ว ตัวข้าพเจ้าเองจะเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ ผู้ที่ประกาศพระนามพระคริสต์ย่อมต้องเผชิญกับการทดลองเดียวกัน หากเรายอมให้ร่างกายและตัณหาควบคุม เราอาจเป็นดั่งตะเกียงที่ดับลงกลางทาง แม้ว่าเคยส่องสว่างแก่คนมากมาย เปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าคุมร่างกายไว้ให้อยู่ใต้อำนาจ นี่คือการต่อสู้รักษาฝ่ายวิญญาณ ไม่ยอมให้บาปมีที่ยืน ไม่ยอมให้ความเสื่อมทรามปกครองจิตใจ แต่นำร่างกายนี้ให้เป็นทาสของพระคริสต์ เพื่อให้เราวิ่งจนถึงที่สุดและไม่ตกหล่นกลางทาง เราทุกคนต้องตรวจสอบตนเอง ถามหัวใจว่าเรากำลังควบคุมกิเลสตัณหา หรือมันกำลังควบคุมเรา เรากำลังปรนนิบัติพระคริสต์จากชีวิตที่บริสุทธิ์ หรือเพียงแต่จากริมฝีปาก วันนี้ขอพระเจ้าทรงปลุกเร้าเราให้ตื่นจากความประมาท และทำให้เราเป็นผู้วิ่งที่สัตย์ซื่อจนถึงวันนั้น เราจะยืนเบื้องพระพักตร์พระองค์ และรับการรับรองว่าเจ้าเป็นผู้รับใช้ที่ดีและสัตย์ซื่อ อย่าเพียงประกาศพระคริสต์ด้วยถ้อยคำ แต่จงดำเนินชีวิตอยู่ในพระองค์ด้วยความบังคับตนและด้วยความเชื่อที่มั่นคงจนกว่าจะได้มงกุฎนิรันดร์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ